ก็สวัสดีนะครับอ่าอันนี้ก็จะมาใช้นี่นะครับ ใบมีดเดินน้ำยานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเตรียมการเดินน้ำยานะครับอ่านี่คือน้ำยานะครับ จะลองดูนะครับ ให้กล้องซูมใกล้ๆหน่อย จะให้ดูถึงการวิ่งของน้ำยานะครับ ว่าขนาดกำลังดีไหมนะครับ น้ำยาวิ่งนะครับ วิ่งทั่วฝาเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า ไม่ติดเลยนะครับอันนี้ผมเดินเต็มฝาเลยนะ อ่า เห็นไหมครับ ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ใช้คลิปหนีบ เห็นไหมครับ ทั่วฝาเลยนะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมก็จะขยับเข้ามา ใช้กิฟ เห็นไหมครับ วันนี้ก็ ชนฝาดึงออก โอเค วิ่งทั่วฝานะครับ เห็นไหมครับ ใช้ง่ายนะครับ ให้ดู นี่ครับ เป็นสแตนเลสนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ เงาวิบเลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ใช้ดีครับ แกะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เนียนนะครับ อ่า น้ำ น้ำยาวิ่งได้ทั่วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ